สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเจอกับจายหนุ่มอีกเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ คิดคอนเทนต์บ่ออกพี่น้อง วันนี้มาผัด กะเพราไก่เหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะง่ายๆเนาะสไตล์จายหนุ่มเนาะพี่น้อง มาครับผมไปดูกันเนาะผมชอบกินไอ้ที่มันทอดไก่มันก่อนเนาะพี่น้องจะได้แบบ สุก ให้สุกนิดนึงเนาะพี่น้อง มาครับผม ทอดคั่วไก่ก่อนเลยครับ <laughs> ผัดกะเพราสูตรจายหนุ่มเนาะพี่น้อง แปลกๆหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม คั่วไก่ให้มันสุกก่อนนะพี่น้อง นี่เนื้อไก่มันสุกแล้วเนาะพี่น้องผมตักออกก่อนเนาะ สุกแล้วครับผม อ่าเดี๋ยวเราค่อยมาคั่วกระเทียมกันเนาะพี่น้องพริกกระเทียมเนาะ เออแตกหมดละ <laughs> คั่วให้มันสุกก่อนเนาะพี่น้อง มันจะได้ไม่มีกลิ่นเนาะพี่น้องเนาะผมชอบกินแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะแต่ละบ้านทอดไม่เหมือนกันเนาะพี่น้อง อืม นี่ครับผม ใส่พริกกระเทียมลงไปพี่น้องผมใช้พริกดิบเนาะพี่น้องเนาะ ว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นยังไง ปกติแล้วผมจะใช้พริกแห้งนะ อ่า <laughs> เอามาลุยกันครับผม ขึ้นไฟหน่อย โอเคได้แล้วครับผม กระเทียมได้แล้วเนาะกระเทียมพริกได้แล้วเนาะใส่เหมือนเดิมครับ อ่าคั่วอีกรอบนึงเนาะพี่น้อง สุดยอดครับผม มาพี่น้อง รอบนี้ โอเคมาปรุงกันเนาะพี่น้อง ได้แล้ว น้ำมันหอยครับผมลงไปเลย ซอสฝาเขียวครับนิดนึงนิดนึง <laughs> น้ำปลานิดนึงเนาะพี่น้อง ผงนัวครับผม น้ำตาลทรายครับ แน่ได้แล้ว หอมมากพี่น้อง เดี๋ยวเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มาทีนี้ ผัดกะเพราพี่น้องนี่ครับผม ลงไปเนาะพี่น้อง ผัดกะเพรา อืมถูกใจหนุ่มก็น่า หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ <laughs> อ่ะปิดไฟเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เรียบร้อย หอมหวานพี่น้อง โอ้ได้แล้วครับผม ร้อนก็ร้อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผัดกะเพราจายหนุ่มเนาะพี่น้องหน้าตาจะประมาณนี้เนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้จายหนุ่มก็ขอตัวไปทานข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ลาไปก่อนสวัสดีครับ